มีอะไรให้เอาอีกป่ะนอกจากมังกรเนี่ยตอนเนี้ย
เอาหนูไง เอาหนูไง
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่า
โอ้ยใจคอไม่ดีเลยวะ
เอาซิปก็ได้
แล้วหนูจะไม่อมพี่เหรอฮะน้องควีนหนูไม่เล่นอมพี่หน่อยเหรอ
อมอะไรคะ
ให้พี่ตอบยังไงอะเอ้าโอ้โห
ก็ตอบมาเลยดิ
ไม่ลง stream ก่อนได้ปะล่ะลง stream ก่อนได้ไหมล่ะอย่ามาพูดเล่นนะเว้ย
มันไม่ระดับควีนไม่อมมันต้องดูดปะ
ดูดก็ต้องแก๊กกันดิใช่ไหม
ไปโพไซดอนเท่าไหร่คะ
<laughs> พี่ไม่อยากไปแล้วพี่อยากไปหาน้องแทนได้ป่ะน้องควีนอันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริงพี่ไม่เล่นนะพี่ไม่เล่นพี่ไม่เล่นได้ป่ะ
อะไร พี่จะบิน
ไม่บินไม่บอกไม่บินละไม่บินขับรถไปเลยเนี่ยอ่ะหนูอยู่แถวไหนดูอยู่กรุงเทพป่ะ
มาหา หนูอยู่ลำปางหนูอยู่ลำปาง
จบแล้ว มานี่เลยมาให้พี่ลงโทษเดี๋ยวนี้เลยมาให้พี่ลงโทษมานี่เข้าพุ่มมาเข้าพุ่มมานี่ให้พี่เคลียร์ก่อนหนึ่งทีอยู่เฉยๆนี่แหละนี่ลงโทษแล้วไปเราดิวกันเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนถ้าเกมนี้แพ้น้องควีนจะต้องมาเป็นเมียพี่
เดี๋ยว
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร
สวัสดีน้องควีนด้วยนะครับกี่ดาวครับผม
28 ดาวค่ะ
28 ดาวใช่ไหมครับ
เมื่อคืนไม่ได้เข้าขอโทษค่ะหนูหลับคา iPad ไปเลย
หนูอยากหลับคาอย่างอื่นไหม
ก็ดีนะพี่ก็ดีนะพี่
<laughs> เมียกูดูอยู่ปะวะคุณต๋องอยากเล่นหรือเปล่า
อยากเล่นครับ
ผมจะให้คุณต๋องจีบ VJ Queen หนึ่งประโยคถ้า VJ Queen โอเคผมจะให้คุณเล่น
โคโรนาก็เป็นแค่ไวรัส แต่คนโคตรน่ารักก็คือ
เออ
น้องควีน
น่ารักเออชอบชอบชอบอันนี้น่ารัก
ได้ใช่ไหม
แม่งแอดเงียบเลย
ไม่งงอยู่ไงอ๋อมันเรียกโคโรนาใช่ไหมไม่ใช่อ๋อโบโลนาอันนั้นมันของกินนี่หว่ากูก็งงอยู่โคโรนากับโบโลนา
ทำไมพี่วีเงียบอ่ะ โบราณานะมันอันนี้พี่
ไอ้เดี๋ยวกูว่าคุณต๋องอ่านจากคอมเมนต์แน่เลยใช่ไหมคุณต๋องเดี๋ยวมึงยอมรับก่อนมึงอ่านจากคอมเมนต์หรือเปล่า
ไม่มี ไม่ได้อ่านคอมเมนต์อะไร
ไหนขออีกบทขออีกบทขออีกบท
ใดๆ
มีขอมีเสียวๆไหมพี่แบบ
ติมี่ไปก่อนครับติมี่ไปก่อนถ้าไม่มีใครเล่นติมี่ไปก่อน
อันนี้เลยอ่ะ ไปตีมี่ไอเอาซิปก็ได้
แล้วหนูจะไม่อมพี่เหรอฮะน้องควีนหนูไม่เล่นอมพี่หน่อยเหรอ
อมอะไรคะ
ให้พี่ตอบยังไงอะเอ้าโอ้โห
ก็ตอบมาเลยดิ
ไม่ลง stream ก่อนได้ปะล่ะลง stream ก่อนได้ไหมล่ะอย่ามาพูดเล่นนะเว้ย
มันไม่ระดับควีนไม่อมมันต้องดูดปะ
ดูดก็ต้องแก๊กกันดิใช่ไหม
ใช่ดูดก็ต้องแกะ
โอ้ยใจคอไม่ดีเลยวะขอบคุณน้องเมลอนนะครับ100 ดาวครับ
แอดวี เจควีนนี่เขาทำเพจอะไรอยู่อะ
เพจอะไรเขาเป็น DJ VJ ใน
อ๋อควีนเป็น VJ ใน แอป Bigo Live ค่ะ
แอป Bigo Live ครับผมแล้วก็กำลังจะเป็นเราดิวกันเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนถ้าเกมนี้แพ้น้องควีนจะต้องมาเป็นเมียพี่
เดี๋ยว
ครับ
พี่กด
มึงกดก่อน
เอ้าทำไมสองตัวเดี๋ยวนะ
มัวแต่เออไง
เอ้าเมดสอง
เยี่ยม <laughs> ไอ้แม่งแยกสมองไม่ได้จริงๆนะซีกซ้ายกับซีกขวาทำงานพร้อมกันกูยังชอบมึงเลย
เนี่ยได้ปะ
ไม่เดี๋ยวควีนไปโรมแล้วกันเดี๋ยวควีนไปโรมแล้วทุก
ไม่ได้
เอาลมไปออฟไปออฟไปออฟคุณอานนท์ไปออฟเอาล็อกซี่ไปออฟก็ได้
คนก็เล่นปกติไงเออ ไปออฟเลย ไปออฟอะไรเอา
เออ
ให้ผมไปไหนนะครับ
ของลง
ไปไหนก็ไปมึงอะไม่มีประโยชน์เลยอยู่ไป
ไป กลางไง
ไปกลางไงก็พี่เลือกเมดมา
ก็ไม่มีประโยชน์อะจริงๆ
เราต้องออกอะไรอะทุกคนเราต้องหนูต้องออก
ออกมาจากอะไรวะต่องเล่นดิ
สวัสดีครับ
อันนี้จริงจังนะ
มึงจะ
ไม่
เนี่ยหนู
หวัดดีอะไรนักหนาวะฮะ
น้องก็ต้องออกของใช่ไหม
ไม่ต้องรู้แล้วจบแล้วโหลดแล้วโหลดไม่รู้อะไรหรอกช้าไปหมดมารยาทดีชิบหาย
ไปโพไซดอนเท่าไหร่คะ
พี่ไม่อยากไปแล้วพี่อยากไปหาน้องแทนได้ป่ะน้องควีนอันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริงพี่ไม่เล่นนะพี่ไม่เล่นพี่ไม่เล่นได้ป่ะ
อะไร พี่จะบิน
ไม่บินไม่บอกไม่บินละไม่บินขับรถไปเลยเนี่ยอ่ะหนูอยู่แถวไหนดูอยู่กรุงเทพป่ะ
มาหา หนูอยู่ลำปางหนูอยู่ลำปาง
จบแล้ว มาเที่ยวกรุงเทพบ้างป่ะอันนี้ถามจริง
ไม่ได้ไปเลย
ไม่เคยมาบ้างไหม
เคยค่ะไปงานบิโก้ไง
อยากมาอีกไหม ตอบเร็วๆดิ
ตั๋วเครื่องบินไงพี่โอนตั๋วเครื่อง
โอ้ยไม่มีปัญหานั่งเจ็ตเลยหรือเปล่าจะนั่งเจ็ตเลยปะล่ะอะจะนั่งเจ็ตหรือนั่งอะไร
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวก่อนรู้ตัวเองเป็นโลแป๊บนึง
ฮะ จะนั่งเจ็ตที่คล้ายๆเจ็ตก็ได้นะเฮ้ยเปลี่ยนจอจานนะเฮ้ยเดี๋ยวหนูไม่ได้ซื้อหินมาเนี่ย น้องควีน
ซื้อนี่ไง
ไม่ได้ซื้อดิก็เวลพี่มันหาย
ซื้อแล้วไม่ใช่หรอ
ออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปกลางเลยออกไปก่อนออกไปก่อนไม่ต้องขายออกไปก่อน
ทำไมมันซื้อไม่ได้อ่ะ
ออกไปก่อนเร็วมานี่เลยมาให้พี่ลงโทษเดี๋ยวนี้เลยมาให้พี่ลงโทษมานี่เข้าพุ่มมาเข้าพุ่มมานี่
หนูกดดีๆทำไมหนูต้องมา
เข้าพุ่มมานี่ เข้าพุ่มมานี่ให้พี่เคลียร์ก่อนหนึ่งทีอยู่เฉยๆนี่แหละนี่ลงโทษแล้วไปนะทำอย่างนี้ได้ยังไงไม่เอาของลม
ความผิดหนูเนี่ย
ความผิดหนูมานี่อีกรอบเลยมาพุ่มนี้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 
พี่เดี๋ยวมันจะแพ้แล้ว
มานี่มานี่มาให้พี่เคลียร์ทีนี่แน่
<laughs>
ไม่แพ้หรอก
โอ้มันแพ้ตั้งแต่ต่องแม่งเลือกตัวแล้วยังไม่ต้องอะไรหรอก
เออแม่ง จะเลือกจะเล่นเม้ดก็ไม่บอก
ไม่แพ ม้ามันจบล่างนะ
เฮ้ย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 มีควายโดนมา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 เข้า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 ไอสัตว์กูติดหิน ตองเบรกดิตองเบรกดิ มานี่เลยน้องควีนทำไมเบรกมันไม่ได้มานี่มานี่มาพุ่มนี้เลยมานี่มานี่ทำไมหนูยกมันไม่ได้ ฮะ
ก็หนูยกไปเมื่อกี้
ไอตองออกไปไม่ต้องเสือกมึงไปพุ่มโน้นไป กูจะเคลียร์อยู่พุ่มนี้นี่แน่นี่พี่ลงโทษนะ
ไปเร็วไป
แล้วคลิปกูหายไปไหนไม่เล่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 นปล่อยพี่ฟาร์มเลยเดี๋ยวพี่แบกเองถอยเลยล่างมังกรมา ไม่เล่นนะไม่เล่นนะไม่เล่นนะอย่าเชื่อใจต๋องมีต๋องเหมือนไม่มีอย่าเล่นอย่าเล่นปล่อยมังกรไปเลยเชื่อใจพี่เชื่อใจพี่
เขาคือใครอ่ะหนูไม่รู้จักอ่ะ
เขาคือใครไปหาคลิปดูไป YouTube อ่ะจริงๆนะช่องพี่อ่ะไปหาดูไป
ใครกดแรงจังวะ
ไอ้ต๋องมันเปิดไมค์แล้วไม่ปิดกันดิ
กด พี่ปิดไมค์ได้ไหม พี่กดปิดไมค์ได้ไหม
ปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อน
Ally has been defeated.
นั่นแหละมันเป็นเรื่องธรรมดาหนูคือตอนเนี้ยเราต้องคิดว่าเรามี4คนแค่นั้นแหละ หนูเล่นล่างเลยไม่ต้องเลี้ยงพี่ก็ได้ไม่ต้องเดินแบบนั้นก็ได้เพราะว่าพี่จะเล่นแบบสไตล์แบบ ปีกวิเวก ดึงได้ปะ อุ้ย ถอยถอยถอยไปดูแลต่อไปดูแลเลนล่างเลยก็ได้
โอเค
เพราะว่ามันมีเหมือนไม่มีอ่ะพี่บอกแค่นั้นแหละ
จริงเหรอเขาคือคนไหนเหรอ
เขาคือคนที่แบบโลกไม่ต้องการอ่ะแบบว่าพี่ไม่อยากจะพูดคำ
ไม่อันนี้คือแบบ ROV นี่คือตัวไหนตอนเนี้ย
เตลเซียน เตลเซียนเตลเซียน
อ๋อเจลเซียนเหรอ
ใช่ คือเขาไม่ธรรมดาพี่บอกแค่นั้นแหละหนูดูพี่ไปเยอะๆเถอะเขาเป็นสุดยอดมนุษย์ที่สามารถอยู่อันดับ5ได้ทุกๆเกมแล้วเงินเขาก็จะอันดับโหลทุกเกมแบบเนี่ยแค่กูเปิดเนี่ยยังอันดับโหลเลยเฮ้ยมังกรได้นะมังกรได้นะเนียนได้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  เน้นฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมแบกเองเน้นฟาร์มไปเรื่อย พอไม่ต้องเล่นต๋อง
ไม่ต้องพยายามบวก หมามา
ถอยเป็นคนที่ใช้ flicker ได้เร็วที่สุดในโลกไม่ว่าจะเจออะไรมันจะใช้ flicker ใช่ไม่ว่าจะยังไงก็คือเป็นคนที่ใช้
จริงเหรอ อ๋อ
flicker ได้ เร็วที่สุดในโลกไม่เน้นปลอดภัยแต่เน้นเร็วแค่นั้นแหละนะเวลาจะใช้จริงๆก็เลยไม่มี
ไม่เน้นปลอดภัยแต่เน้นเร็ว
ใช่เร็วอย่างเดียวไง
หมาอยู่พุ่ม
เล่นยากนิดนึงนะเราเลือกตัวมายากเฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยต๋อง
สวย
สุดยอดเลยอะ <laughs> ไอต๋องหรือเปล่าเมื่อกี้ใช่ต๋องหรือเปล่า
ควีนเป็นคนชิว แต่เขาเป็นคนแข็ง
เขาเป็นคนแข็งใช่ไหมต๋องมึงกล้าแข็งต่อควีนได้ไงวะให้กูแข็งคนเดียวก็พอแล้ว พอ
หนูมีล้างถ้าเกิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่อยากให้หนูล้างพี่ต้องการ
ล็อกซี่เป็นตัวใหม่
original พี่ต้องการกลิ่น original เลยพี่ต้องการ
ได้
พี่ไม่อยากให้หนูล้างไม่ต้องล้างนะไม่ต้องล้างถ้าไม่จำเป็นเข้าใจไหมเข้าใจไหมน้องควีน
ค่ะ
เอ้ยน้องควีนอย่าแตกนะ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  อันไว้อย่าแตกอย่าแตกอย่าแตก เฮ้ย
โอ้โหกูได้บิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่กำลังมาพี่กำลังมาทันว่าไม่ทันโอ้โหน้องควีนยื้อโคตรนานอะ
เกินใน ป้อมเลย พี่พยายามเตะกับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูแตกแล้วเหรอไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เชื่อใจพี่เชื่อใจพี่ลูกเกมมันอาจจะดูไม่ดีเชื่อใจพี่มันเป็นเรื่องธรรมดา
แค่ขนาดนี้ หนูเชื่อใจ ค่ะ
5 วิเลยว่ะ
ล็อกซี่อยู่ในป้อมไม่ได้
ไม่เป็นไรล็อกซี่จะสละชีพ นี่โอ้ยมึงก็แบบส้นตีนชิบหายเลยฮีโร่เชื่อใจผมเชื่อใจผมอย่าเชื่อใจเตียวเซียนเด็ดขาดบอกคำเดียวว่าอย่าไว้ใจเตียวเซียนไฟที่มันน่าเฮ้ยล่าง เฮ้ยได้นะมวยอะมวยเอ้ยไม่ใช่ได้นะชุดเดียวแตกนะ
มอขาด
ว่าแล้วไม่ทันแม่งเอ้ย ดีคุณต๋องเคลียร์เร็วๆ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 เด้ามันได้ creep อ่ะ พยายามช่วยเตียวเคลียร์ creep ด้วยนะเคลียร์ creep เคลียร์ยังดูลำบากเลยยังดูไม่มีแรงเคลียร์เลย เฮ้ยมา สวยนั่นแหละ หนูจะล้างหนูอะไรบอกพี่ด้วยนะ โอ้ตองสุดยอดไอ้ โอ้ สุดจัดแน่มากใช่ป่ะแน่มากใช่ป่ะ ลากเลยป่ะแม่งเอ้ยหงุดหงิดว่ะ อะไรอะครับ อะไรน้องควีนเป็นไงพี่เป็นไงบ้าง
สวยควีนตาย
ลงแล้วมาลงแล้ว2 วิ1 2 3เข้าโอ้ยค้างเอ้ย เอ้ยเตยเอ้ย แต่คุณตองเล่นดีน้องควีนยังไม่รู้จักก่อนหน้านี้ไปดู YouTube นะช่องพี่นะครับ ROV Chicken นะครับใครอยากดูวีรกรรมคุณตองทำอะไรไว้ก็ไปดูในนั้นนะครับมีอะไรบ้างก็ ไปดูเองเหอะจริงๆไปดูเองเหอะจริงๆพี่ก็ไม่อยากพูดหรอก
หลายคลิปใช่ไหม
โอ้ก็ประมาณ 4-5 คลิปอะก็ <laughs> คนเดียวก็เหมาเพจแล้ว
เคยได้ยินแต่หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นใครไง
เป็นคนที่แม้แต่ ROV Pro Player ยังต้องแบนทิ้งไอ้สัตว์ <laughs> แม้แต่แอดกล้องยังต้องแบนทิ้งอะ ไม้อยู่ล่างไม้อยู่ล่าง
หนูติ
กดดิ
สวย
แม่งเอ้ย
Triple kill!
เกมนี้ต่องมันเล่นดีนะ ต่อแล้วต่อแล้วเอาป้อมเอาป้อม
จบเลยได้นะ
จบเลยก็ติ่มดิ ติ่มเอ้ยแต่จบเลยได้ก็ดีนะจบเลยได้ก็ดีนะเพราะเรามีคุณต่อง
ใช่หนูก็ว่าทำไมไม่จบกันล่ะ
จบไม่ได้มันเกิดแล้วไงหนูก็ใจเย็นๆสิเว้ยมานี่มานี่เลยมานี่หนูมานี่เลยหนูมานี่เลยหนูมานี่เลยเข้าพุ่มมาพี่ไม่ได้ลงโทษหนูมานานแล้วนะดื้อนักนะเราอะดื้อนักนะเราอะฮะ
คนใจร้อน
มีอะไรให้เอาอีกป่ะนอกจากมังกรเนี่ยตอนเนี้ย
เอาหนูไงเอาหนูไง
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่า
หนูอะไรหนูแบบมิกกี้เมาส์อะไรอย่างเงี้ยเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่วยพี่แก้ด้วยกูไม่รู้จะแก้ไงเลยดอกนี้ไป
<laughs>
อ่ะพี่ให้หนูป่ะ พี่ไม่ให้ดีกว่าป่ะ
ฮะ
ไม่ละ
พี่หนูเป็นซับพี่ไม่ต้องให้หนู
พี่ให้หนูหนูจะไม่เอาหรือไงหนูจะเอาไหม
เอาอะไรคะ
เอาบัมไงไม่
ไม่เอา
เอาไม่เอาอ๋อจะเอาอะไรหนูจะเอาอะไร
หนูจะเอาดาว
อ๋อหนูจะเอาดาว ตอบได้ดี ไวเลตระวังโดนหมัดมานะเว้ย
เขาเป็นไรกันทำไมเขาต้องพิมพ์
นั่นไงกูว่าแล้ว
หนูกดล้างแล้ว
โอ้ ล้างแล้วบอกพี่ด้วยนะ เกิด
โอ๊ยตายโอ้โห ไม่ได้
เฮ้ย
ทำไมเอาไฮยาเตะ
ไม่ใช่เดี๋ยว นี่ไง
พี่จะไปโซโล่มาทำไม
ไม่ใช่พี่เพิ่งฟื้นมาอีหนูใจเย็นพี่เพิ่งฟื้นตอนรอบมันเบียดพี่อยู่
จบ
เฮียเดี๋ยวกูกลับก่อน
พี่ถอยเลยค่ะเคลียร์คลิปก็พอแล้วดัน โอ๊ยโดน
เฮ้ยตายเลยเหรอวะ เฮ้ยตายเลยเหรอวะเฮ้ยตายเลยเหรอวะเฮ้ยตายเลยเหรอ
พี่
กูไม่คิดว่าจะตายเฮ้ย ลิกเตอร์กับเฮ้ยไม่แพ้พวกกูเฮ้ยไม่ ไม่ ไอ้
พี่มันแพ้อะไรง่ายขนาดนี้เนี่ย ชนะมาตั้งนาน โถควีน
ไอ้เชี่ย
พี่เสียใจ
ไม่คิดว่าจะตาย
พี่แพ้อะไรอย่างนี้
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยมูลามาสาไอสัตว์เอ้ย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย